สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำผัดหน่อไม้หมูชิ้นพริกแกงใต้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้มหน่อไม้ก่อนเลยค่ะ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ต้มอีกสักหนึ่งรอบเพื่อความปลอดภัยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเราต้มน้ำเขาก็จะออกมาไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวเอาสะอาดไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างน้ำสัก 2-3 รอบนะคะ พี่การได้เตรียมเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดหน่อไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะ สูตรนะคะ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ เราพี่การจัดมาให้แล้วนะคะ ก็เป็นพริกแกงใต้ค่ะ 100 กรัมนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นหน่อไม้เนี่ยแหละค่ะ 500 กรัมค่ะ จะเป็นหน่อไม้แบบเส้นๆนะ อันนี้นะคะ เป็นเนื้อหมูเนื้อแดงเป็นสันคอหมูนะคะ 300 กรัมค่ะ การหั่นเรียบร้อยแล้ว กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นน้ำมันหอยนะคะ หรือซอสหอยนางรมเนี่ยแหละค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ใส่เพิ่มเพราะว่าพริกแกงใต้เขาจะเผ็ด แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ โรยด้วยนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงค่ะ สัก 2-3 เม็ด เพื่อสีสันให้สวยงาม ใบมะกรูดฉีกสัก 10 ใบนะคะ อ่อนๆเลยจากสวนของพี่การนี่แหละ วิ่งไปเด็ดมาสักครู่ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดหน่อไม้ของเราก็ครบถ้วนค่ะเพื่อนๆ จะรออะไรเอากระทะตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสัก 2-3 ช้อนนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงผัดให้สุกหอมก่อน ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ผัดไปค่ะ เดี๋ยวพอสุกนะ กระเทียมสุกเหลืองหอมเราก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ หน่อไม้นี่อ่อนๆเลยนะคะวันนี้ อะไรค่ะ ใส่เลยค่ะ พริกแกงใต้นะคะ 100 กรัมก็ 1 ขีดค่ะ พริกแกงใต้เขาก็จะใส่ขมิ้นด้วยนะ จะเหลืองทั้งกระทะเลยเนี่ย จะติดกระทะสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่การใช้น้ำมันน้อย เวลาเราไปกินข้าวแกงเห็นไหมคะ น้ำมันจะเยิ้มเลย เขาใส่น้ำมันเยอะ เราทำเองนะคะ เราใส่น้ำมันนิดเดียวพอ พอสุกนะคะ ใกล้ๆสุกสัก 80% เดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปผัดนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเขาก็ออกมาเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กาญจน์จะเติมน้ำนะคะ สักประมาณสัก200กรัม เพื่อช่วยในให้หน่อไม้เขาฉ่ำๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแห้งเกินไป ไม่มีน้ำคลุกคลิกคลุกข้าว ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สักประมาณ200กรัมนะคะ ชอบมากกว่านี้ก็เติมได้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ช่วยในการผัดด้วยค่ะ จะได้สุกเข้ากัน เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องปรุงนะคะ พริกแกงใต้นี่ขมิ้นเหลืองทั่วกระทะเลยนะเนี่ย ใส่นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็นะคะ น้ำมันหอยนะคะ หรือซอสหอยนางรมนี่แหละค่ะ อย่างเดียวกัน แล้วก็ใส่น้ำตาลกับผงปรุงรสนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้น้ำตาลมากนิดนึง ปกติก็ใช้1ช้อนชา แต่วันนี้ใส่1ช้อนโต๊ะ เพราะว่าพริกแกงใต้ค่อนข้างจะเผ็ด จัดการผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันให้สุกนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกอ่อนเขียวแดงลงไปค่ะ เห็นไหมคะ สีสันก็เริ่มมา แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกของเราลงไป วันนี้ใบมะกรูดฉีกพี่กาญจน์เด็ดมาแต่ยอดนะเนี่ย อ่อนๆเลยค่ะ โอ้โห น่าทานสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ กระทะนี้ เพื่อนๆถ้าทำน้อยก็ทอนสูตรได้เลยนะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แซ่บๆแบบนี้นะคะ ตักข้าวสวยรอเลย ทานร้อนๆนะคะ โอ้โห อร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้หมูชิ้นพริกแกงใต้ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ